ได้พูดถึงปฏิบัติการลักษณะดังกล่าวในเยเมนปฏิบัติการกบฏฮูตีนะครับของอิหร่านทำการโจมตีด้วยจรวดพิสัยไกลปล่อยโดรนโจมตีอิสราเอลรวมถึงโจมตีเรือต่างๆนะครับในทะเลแดงเช่นเดียวกับอิรักนะครับดินแดนที่กลุ่มติดอาวุธฝักใฝ่อิหร่านกล่าวอ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาจะ ส่งโดรนทำการโจมตีใส่ ไอรักนะครับเมืองท่าของอิสราเอลซึ่งคราวนี้สงครามในตะวันออกกลางไม่ใช่ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะกำลังขยายตัวกว้าง นะครับกลายเป็นการสู้รบระหว่างมุสลิมกับมุสลิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้นะครับกำลังกรุกำลังหนักนะฮะแล้วก็กำลังรุนแรง เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันก็แตะสูงสุดในรอบเดือนหุ้นสหรัฐอเมริกา และก็ทองคำก็ปรากฏว่าปิดบวกคาดเฟดใกล้ลดอัตราดอกเบี้ย ราคาน้ำมันขยับขึ้นกว่า 2% แตะระดับสูงสุดในรอบเดือนเหตุโจมตีเรือในทะเล นะครับก่อความกังวลด้านการขนส่งส่วนวอลล์สตรีทและก้าวทองคำปิดบวกจากการคาด การว่าธนาคารกลางหรือเฟด ใกล้จะเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับในขณะที่ร้อนระอุเลยทีเดียวฮูตียิงจรวดโจมตี นะครับเรือสินค้าในทะเลแดงส่งโดรนเล่นงานแก้แค้นให้ชาวปาเลสไตน์ กลุ่มติดอาวุธกบฏฮูตีในเยเมนนะครับได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านออกมาอ้างความรับผิดชอบยิงจรวดโจมตีเรือสินค้าลำหนึ่งในทะเลแดงและความพยายามเล่นงานอิสราเอลด้วยโดรนนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เคยขู่ว่าจะเดินหน้าโจมตีจนกว่าอิหร่านจะยุติปฏิบัติการถล่มฉนวนกาซาเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกับชาวปาเลสไตน์ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงปกป้อง อิสราเอลในขณะที่ศัตรูกันชัดๆฮะแบกแดดก็โวยสหรัฐอเมริกาโจมตีที่มั่นทหารของอิรักแก้แค้นกลุ่มนักรบนะครับที่อิหร่านหนุนหลัง รัฐบาลอิรักนะครับประณามปฏิบัติการทางอากาศของสหรัฐอเมริกาโจมตีฐานที่มั่นทางทหารต่างๆของอิรัก ในคืนก่อนหน้านี้นะฮะที่สังหารกำลังพลไป1นายและได้รับบาดเจ็บอีก18คนเรียกว่าเป็นการกระทำที่เป็นศัตรูกันอย่างชัดเจนในขณะตอนนี้ก็ลุกลามฮะอิหร่าน ขออภัยฮะ ตอนนี้ก็ลุกรามนะครับอิสราเอลเผยโดนรุมจาก7ด้านทั้งอิรักเยเมนนะครับอิหร่านท่ามกลางสงครามกับฮามาสนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเปิดเผยนะครับ <coughs> รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเปิดเผยว่าอิสราเอลกำลังถูกโจมตีนะครับใน7ยุทธวิธีบริเวณแยกกันท่ามกลางสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในฉนวนกาซาและจนถึงตอนนี้กองทัพได้ตอบโต้กลับไปแล้ว6ยุทธวิธีบริเวณเหตุการณ์ที่บ่งชี้ว่าสงครามระหว่างอิสราเอล กับพวกนักรบปาเลสไตน์นำโดยฮามาสกำลังขยายตัวสู่พื้นที่อื่นๆในภูมิภาคแห่งนี้ในขณะที่ เมียบราซิลตัด เจ้าโลกสามีนะทิ้งนะฮะลงชักโครกแค้นแอบนอนหลับกับหลานสาววัย15 ขวบ ผู้หญิงชาวบราซิลรายหนึ่งนะครับถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าหลังก่อเหตุตัดอวัยวะเพศของสามีนะครับหลังพบว่าเขาแอบไปร่วมหลับนอนกับหลานสาวของเธอ ซึ่งมีวัยเพียง15 ปีเท่านั้นเว็บไซต์ Daily Mail รายงานว่าผู้หญิงที่ไม่มีการเปิดเผยรายชื่อรายนี้หลอกล่อให้สามีของเธอวัย39 ปีไปขึ้นเตียงจากนั้นก็มัดมือมัดข้อเท้าของเขาก่อนดึงมีดโกนออกมาและเฉือนอวัยวะเพศของเขาการตัดอวัยวะเพศไปเรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีผู้หญิงชาวอินโดนีเซียรายหนึ่งก็ก่อเหตุตัดอวัยวะเพศ <coughs> ตัดอวัยวะเพศของแฟนหนุ่มนะครับหลังชาย เผยแพร่ เซ็กเทประหว่างทั้งคู่หลังเธอไม่ยอมร่วมหลับนอนกับเขานะครับในขณะที่งามไส้ฮะแชมป์หมากรุกของจีน โดนปลดฟ้าผ่าหลังเมาปลิ้นถ่ายอุจจาระลงอ่างอาบน้ำของโรงแรม กลายเป็นข่าว สะเทือนวงการหมากรุกของจีนนะครับเมื่อชายวัย 48 ปีที่เพิ่งชนะการแข่งขันหมากรุกจีนระดับชาติถูกริบตำแหน่งแชมป์ หลังก่อวีรกรรมเมาปลิ้นและอุจจาระลงอ่างอาบน้ำของโรงแรมแถมยังเกิดข้อกรหาว่าใช้อุปกรณ์ช่วย หรือเชี่ยงฉี่นะครับเป็นกีฬาที่รับความนิยมทั่วเอเชียมานับร้อยร้อยปีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเหยียนเฉินหลงวัย 48 ปีก็สามารถเอาชนะแข่งขัน กับคนหลายสิบคนจนคว้าแชมป์ราชาหมากรุกการครองได้สำเร็จ ในทัวร์นาเมนต์ ระดับชาตินะครับซึ่งจัดโดยสมาคมหมากรุกของจีน ดีสีจิ้นผิงของจีนก็กล้าวิธีการขัดขวางไต้หวันแยกดินแดน ปักกิ่งจะใช้ทุกวิถีทางในการขัดขวางการแยกตัวของไต้หวัน จากคำกล่าว ได้ประกาศกร้าวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนพร้อมระบุ การรวมเกาะแห่งนี้เข้ากับแผ่นดินใหญ่เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะทำการหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่ ญี่ปุ่นก็ส่งสัญญาณที่จะมีการเปิดมาใช้ โรงงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หน่วยงานกำกับนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นยกเลิกคำสั่งระงับการดำเนินการโรงไฟฟ้า คาชิ วาซากินะครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในการเคลื่อนไหวซึ่งอาจจะปูไปสู่การเดิน <coughs> การเคลื่อนไหวที่จะอาจปูทางไปสู่การเดินเครื่องเตาปฏิกรณ์ของโรงงานไฟฟ้าแห่งนี้อีกครั้งหลังจากที่ถูกสั่งปิดไปเมื่อ2 ปีก่อน ในขณะที่รัสเซียเตรียมส่งปืนใหญ่ อันตาจรรุ่นใหม่พิชิตชายแดนฟินแลนด์แล้วก็นอร์เวย์ รัสเซียเตรียมส่งปืนใหญ่อันตาจรรุ่นใหม่เข้าประจำการในเขตมณฑลทหารทางภาคเหนือนะครับซึ่งอยู่ติดกับ ดินแดนฟินแลนด์และนอร์เวย์ตามคำยืนยันจากผู้บริหารของ รัฐวิสาหกิจกลาโหมนะครับที่มีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการ ในขณะที่สำนึกผิดฮะแรปเปอร์ดังฮะ คานเยเวสนะขอโทษด่าชาวยิวเตรียมปล่อยอัลบั้มใหม่ คานเยเวฟนะครับแรปเปอร์ผิวสีชื่อดังชาวอเมริกันนะก็ออกมาโพสต์ข้อความขออภัยชาวยิว หลังจากที่เคยโพสต์ข้อความต่อต้านชาวเซมิติก หลายต่อหลายครั้งนะฮะจนถูกแบน อาดิดาสตัดสัมพันธ์ทางธุรกิจและโดนแบนจากโซเชียลมีเดียเวสหรือที่แฟนๆเรียกกันว่าเย ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมเพิ่งออกมาประกาศสำนึกผิดในตอนนี้ทั้งที่โพสต์ข้อความต่อต้านยิวเกิดขึ้นเมื่อ1 ปีที่แล้วแต่ก็พอเป็นที่เข้าใจได้เนื่องจากเจ้าตัวกำลังปล่อยอัลบั้มเพลงใหม่นะครับอีกราว2 สัปดาห์ข้างหน้า สถานการณ์ใน อิสราเอลกำลังร้อนแรงและหนักหน่วงนะครับที่ผ่านมาทางฮูตีก็ ไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีใดๆนะครับแต่คราวนี้ออกมายอมรับอย่างเป็นทางการหลังจากที่สหรัฐอเมริกากล่าวหาอิหร่านเป็นคนใช้โดรนทำการโจมตีเรือนะครับบรรทุกสินค้าในทะเลแดง นะครับซึ่งที่ผ่านมาอิหร่านออกมาปฏิเสธในขณะที่ฮูตีนะครับก็ออกมายอมรับว่าเป็นฝีมือของเขาเองและเป็นการกระทำที่ต้องการสนับสนุน นะครับกลุ่มฮามาสในการโจมตีอิสราเอลและเรียกร้องนะครับให้ อิสราเอลนั้นทำการหยุดปฏิบัติการถ้าไม่หยุดปฏิบัติการเขาก็จะทำการโจมตีเรือสินค้าอยู่ต่อไปในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการระดมประเทศต่างๆมาให้การสนับสนุน ในการปกป้องเรือสินค้าที่ถูกโจมตีจากเยเมนอย่างต่อเนื่อง แต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ นะครับ อิสราเอลยอมรับแล้วนะครับว่ากำลังถูกรุมเล่นงานจาก7ด้านทั้งอิรักเยเมนอิหร่าน นะครับแล้วก็ซีเรียร่วมกันโจมตีนะครับ ทางอิสราเอลอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมานะฮะสหประชาชาติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในขณะที่เนทันยาฮูยังคงโจมตีอย่างแต่ต่อเนื่อง ในขณะที่อากาศยานของอิสราเอลประกาศบทขยี้กลุ่มฮามาสหลังจากที่นักรบกลุ่มนี้เปิดฉากนะครับ จู่โจมชายแดนในฉนวนกาซานะครับอาละวาดอิสราเอลนะครับก็ปรากฏว่ามีคนตายไปตอนนี้ไม่ต่ำกว่า 23,000 รายแล้วนะครับในขณะที่อิสราเอลไม่ได้พูดถึงปฏิบัติการลักษณะดังกล่าวในเยเมนปฏิบัติการกบฏฮูตีนะครับของอิหร่านทำการโจมตีด้วยจรวดพิสัยไกลปล่อยโดรนโจมตีอิสราเอลรวมถึงโจมตีเรือต่างๆนะครับในทะเลแดงเช่นเดียวกับอิรักนะครับดินแดนที่กลุ่มติดอาวุธฝักใฝ่อิหร่านกล่าวอ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาจะ ส่งโดรนทำการโจมตีใส่ ไอรักนะครับเมืองท่าของอิสราเอลซึ่งคราวนี้สงครามในตะวันออกกลางไม่ใช่ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะกำลังขยายตัวกว้าง นะครับกลายเป็นการสู้รบระหว่างมุสลิมกับมุสลิม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทยในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน